รัฐสภาจิ๋ว รายการรัฐสภาจิ๋ว ตอนที่ 3 ประชาธิปไตยของหนู
สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ๊ะพี่เป็นไทยหายไปไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีครับน้องพล สวัสดีคุณผู้ชมและน้องๆทางบ้านด้วยนะครับ เฮ้อนึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้วนะครับเนี่ย
พี่เป็นไทยหายไปไหนมาครับ
พี่ไปเดินเล่นที่ถนนราชดำเนินมาครับน้องพล น้องพลทราบไหมครับว่าถนนสายนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากเลยนะครับและยังมีความเกี่ยวพันกับระบอบการเมืองการปกครองของประเทศไทยทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้ครับ ถนนราชดำเนินนี้เปรียบเสมือนเวทีประชาธิปไตยที่ประชาชนใช้แสดงสิทธิและเสรีภาพของตนเองมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับความเป็นประชาธิปไตยเลยก็ได้นะครับ
น้องโบสงสัยจังเลยครับพี่เป็นไทย
น้องพลสงสัยอะไรตรงไหนถามมาได้เลยนะครับพี่เป็นไทยจะอาสาไปหาคำตอบมาให้เองครับ
น้องพลอยากรู้จังเลยว่าประชาธิปไตยคืออะไร
แหมคำถามง่ายๆแค่นี้เองเหรอครับน้องพลแล้วน้องๆทางบ้านล่ะครับสงสัยเหมือนน้องพลหรือเปล่าครับถ้าสงสัยแล้วล่ะก็ตามพี่เป็นไทยมาได้เลยครับพี่เป็นไทยจะขออาสาเป็นไกด์อธิบายให้น้องพลและน้องๆทางบ้านได้รู้จักความหมายของคำว่าประชาธิปไตยเองครับ ประชาธิปไตยมาจากภาษากรีกโบราณว่าเดโมเครเทียเป็นคำผสมระหว่างเดโมซึ่งหมายถึงประชาชนหรือสาธารณชนทั่วไปส่วนอีกคำหนึ่งก็คือเครเทียซึ่งหมายความถึงระบอบการปกครองนั่นเองนะครับ เดโมซึ่งหมายถึงประชาชนหรือสาธารณชนทั่วไป ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือเครเทียซึ่งหมายความถึงระบอบการปกครองนั่นเองนะครับ เดโมเครเทียซึ่งหมายถึงประชาธิปไตย
มีคำอธิบายมากกว่านี้ไหมครับ
มีสิครับน้องพลเราอาจจะสรุปความหมายของประชาธิปไตยได้จากสุนทรพจน์อันเลื่องลือของประธานาธิบดีลินคอล์นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ว่า ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าอำนาจหน้าที่ในการปกครองประเทศจะต้องมาจากประชาชนหรือได้รับความยินยอมจากประชาชน ภายใต้ความเชื่อที่ว่าคนเรานั้นเกิดมาเท่าเทียมกันมีสิทธิและเสรีภาพในการดำเนินชีวิตภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศซึ่งปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ใช้เป็นหลักในการปกครองโดยถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดครับซึ่งเป็นผลมาจากความต้องการของประชาชน โดยผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งนี้เพื่อต้องการแก้ไขปัญหาทางการเมืองนั่นเองครับ
อ๋อที่แท้ประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เรื่องราวของประชาธิปไตยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับน้องพลคราวหน้าพี่เป็นไทยจะมาเล่าถึงอำนาจอธิปไตยกับสถาบันทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้ฟังนะครับ
จริงเหรอครับพี่เป็นไทย น้องพลฟังนั้นเพื่อนจากทางบ้านมาชมกันแล้วนะครับ อย่าพลาดนะครับ
ติดตามชมเรื่องราวสาระน่ารู้ของระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยของประเทศไทยกับน้องพลและพี่เป็นไทยได้ในรายการรัฐสภาจิ๋วนะครับส่วนคราวหน้าพี่เป็นไทยจะมาเล่าเรื่องอะไรนั้นน้องๆอย่าพลาดชมเชียวนะครับวันนี้พี่เป็นไทยและน้องพลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย